ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนเจอกันในคาบการงานอาชีพนะคะ วันนี้ยังอยู่ในหน่วยที่3นะคะยังเป็นเนื้อหาเดิมนะคะเนื้อหาเดิมแต่เป็นในส่วนของรายละเอียด ในเรื่องของบรรจุภัณฑ์นะคะ ในหนังสือเรียนการงานอาชีพของนักเรียนนะคะเนื้อหาในหน้า 62 นะคะเรียนเปิดหนังสือดูไปด้วยนะคะในหน้า 62 เป็นต้นไป นะคะ ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะสัปดาห์ที่แล้วนั้นนักเรียนได้รู้จักว่าบรรจุภัณฑ์คืออะไร นะคะลักษณะของบรรจุภัณฑ์นะคะ บรรจุภัณฑ์ก็คือ ส่วนของ ภาชนะ นะคะหรือสิ่งซึ่งมาห่อหุ้มนะคะ ให้วัตถุ อยู่ภายในนะคะในที่นี้อาจจะ ประดิษฐ์จาก วัสดุธรรมชาตินะคะอย่างเช่นใบตองนะคะใบตองห่อขนมอยู่ข้างในก็จัดว่าใบตองเนี่ยเป็น บรรจุภัณฑ์จากวัสดุธรรมชาติ นะคะ มาดูในส่วนของวัสดุที่นำมาใช้ในการทำบรรจุภัณฑ์นะคะว่ามีอะไรบ้าง นะคะในกลุ่มประเภทที่1นะคะก็คือวัสดุที่ใช้ทำบรรจุภัณฑ์นะคะซึ่งมาจากวัสดุธรรมชาตินะคะอย่างเช่น วัสดุธรรมชาติประเภทเส้นใยนะคะซึ่งในประเทศไทยเนี่ยมีอยู่มากนะคะ อย่างเช่นกล้วยนะคะกล้วยนี่ก็คือจะส่วนของเส้นใยจากลำต้นของกล้วยนะคะ นำไปแช่น้ำนำไปตากนะคะแล้วก็นำมาถักเป็นเส้นนะคะหรือส่วนจากหวายส่วนจากเตยนะคะ กกนะหรือกระจูดนะคะกระจูดเนี่ยอำเภอชะอวดของนครศรีธรรมราชนะคะค่อนข้างจะมีชื่อเสียงนะคะผักตบชวา นะคะหรือย่านลิเภาของภาคใต้เรานะคะก็มีชื่อเสียงนะคะในการนำมาจักสานเป็นหัตถกรรม หรือว่าเป็นบรรจุภัณฑ์ต่างๆนะคะแต่ราคาค่อนข้างจะสูงนะคะ หรือประเภทของปอหรือป่านศรนารายณ์ นะคะเมื่อนำไปแช่น้ำแล้วก็ นำ เส้นใยนะคะมาถักเป็นเส้นได้นะคะ โดยวัสดุเหล่านี้นะคะบางชนิดนะคะต้องนำมาแปรสภาพก่อนนะคะจะใช้เลยเดี๋ยวนั้นก็อาจจะยังไม่มีความทนทานแข็งแรง นะคะประเภทต่อไปนะคะวัสดุธรรมชาติที่นำมาแปรรูปเป็นแผ่นเป็นรูปทรง นะคะอย่างเช่นไม้ยูคาลิปตัสนะคะหรือว่า ต้นสาก็มาเป็นกระดาษสานะคะนำมาประดิษฐ์เป็นบรรจุภัณฑ์ประเภทกล่องกระดาษต่างๆนะคะ ทำให้ดูดีมีมูลค่าขึ้นนะคะ มาดูตัวอย่างของรูปแบบบรรจุภัณฑ์ในหน้า 63 นะคะ บรรจุภัณฑ์ที่ทำจากกระดาษนะคะกระดาษนี้ก็ถือว่ากว่าจะได้กระดาษออกมาเนี่ยก็มาจากวัสดุธรรมชาตินะคะ ออกมาเป็นบรรจุภัณฑ์ประเภทถุงกระดาษนะคะที่มีความเหนียวนะคะหรือว่ากล่องกระดาษประเภทกระดาษลูกฟูกนะคะก็ ประดิษฐ์มาจาก วัสดุธรรมชาตินะคะ ก็สามารถนำมาบรรจุ สิ่งต่างๆได้นะกลายเป็นบรรจุภัณฑ์ที่มีค่ามีประโยชน์นะคะ หรือถัดมานะคะในส่วนของวัสดุธรรมชาติประเภทไม้นะคะก็ถือว่าเป็นส่วนจากธรรมชาตินะคะอย่างเช่นไม้ไผ่นะคะ นำมาทำเป็นเครื่องจักสานต่างๆนะคะ ก็เพิ่มมูลค่าของ อาหารขนมหรือสินค้าที่บรรจุด้านในนะคะ อันนี้ให้เห็นตัวอย่างนะคะในภาพของฉลอมซึ่งสานจากไม้ไผ่หรือว่ากล่องไม้นะซึ่งทำจากไม้นะคะหรือไม้ไผ่ซี่เล็กๆมาทำเป็นกล่องนะคะก็สามารถเพิ่มมูลค่านะคะอาจจะเป็นตะกร้าเป็นเข่ง นะคะแล้วแต่ว่าวัสดุประเภทนั้นๆสามารถจัดรูปทรงได้รูปแบบไหนบ้าง นะคะก็สามารถเพิ่มมูลค่าของสินค้าได้นะคะนี่พอเห็นเป็นภาพตัวอย่างของบรรจุภัณฑ์นะคะประเภทต่างๆนะคะนักเรียนคะในหัวข้อต่อมานะคะเรียนดูในหน้า 64 นะคะในหัวข้อของการออกแบบบรรจุภัณฑ์จากวัสดุธรรมชาตินะคะโดยทั่วไปนะคะในการออกแบบบรรจุภัณฑ์เนี่ยจะแบ่งบรรจุภัณฑ์ออกเป็นหลายชั้นก็ได้นะคะโดยมีชื่อเรียกว่าบรรจุภัณฑ์ชั้นในนะคะก็คือส่วนซึ่งอยู่ด้านในนะคะบรรจุภัณฑ์ชั้นที่2แล้วก็บรรจุภัณฑ์ชั้นนอก นะคะแต่ในที่นี้นะ การออกแบบหลายชั้นเนี่ยก็คือป้องกันวัสดุด้านในนะคะอาจจะช่วยในการขนส่งให้วัสดุนั้นคงสภาพเดิมนะคะไม่กระทบกระเทือนนะคะแต่การออกแบบ บรรจุภัณฑ์หลายๆชั้นก็มีความสิ้นเปลืองนะคะในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ นะคะ ในประเด็นต่อมานะคะในข้อ 2.1 นะคะมาดูในส่วนของบรรจุภัณฑ์ว่าควรมีเอกลักษณ์โดดเด่นนะคะสะดุดตาแล้วก็สื่อความหมายให้น่าสนใจนะตัวอย่างนะคะ ถ้าดูนักเรียนอาจจะคิดว่าเป็นไข่จริงๆคือสบู่นะคะเป็นบรรจุภัณฑ์กล่องนะใส่สบู่ไข่นะซึ่งอาจจะมีเกี่ยวข้องกับส่วนผสมด้านใน นะคะก็คือรูปทรงคล้ายกับ ไข่นะแต่จริงๆคือสบู่นะคะแล้วก็ทำกล่องแบบ สามารถวางตั้งได้นะคะมีฝาปิด นะคะก็ดูแล้วแปลกตาน่าสนใจนะคะดึงดูดใจให้ผู้ซื้อสินค้าเนี่ย อาจจะประสงค์ซื้อขึ้นมาเนื่องจากบรรจุภัณฑ์เนี่ย มีความแปลกตานะคะ หรือบรรจุภัณฑ์ของกล่องน้ำผลไม้ซึ่งมีการพิมพ์ภาพบอกว่าเป็น ผลไม้ชนิดใดนะคะ สื่อให้เห็นถึงสินค้าด้านในนะคะ ประเภท ต่อไปนะคะข้อ 2.2 นะคะบรรจุภัณฑ์เนี่ยควรจะแสดง ให้เห็นถึงความสะดวกต่อการใช้งานนะคะแล้วก็มีความแข็งแรงทนทานนะคะอย่างเช่นบรรจุภัณฑ์สำหรับใส่ดินสอก็คือเปิดขึ้นมาก็สามารถหยิบใช้ได้สะดวกนะคะ มีเว้นช่วงสำหรับการหยิบใช้งานได้สะดวกนะคะเป็นบรรจุภัณฑ์ที่เหมาะกับประเภทสินค้านะคะ ซึ่งทำจากกระดาษแข็งนะคะนี่ก็ถือว่าเป็นวัสดุจากธรรมชาติอยู่นะคะ หรือว่ากล่อง ซึ่งทำจากกระดาษแข็งนะคะเป็นบรรจุภัณฑ์ ที่น่าสนใจนะคะเป็นกล่องขนมต่างๆนะคะ ก็ดูแล้ว น่าสนใจมีความสวยงามนะคะแล้วก็สะดวกต่อการขนส่งนะคะมีการป้องกันการกระแทกนะคะอาจจะด้านในมีเป็นบรรจุภัณฑ์ชั้นในนะชั้นที่2แล้วก็ชั้นนอกนะคะ ลักษณะ 2.3 นะคะบรรจุภัณฑ์ควรเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ ในที่นี้ก็คืออาจจะไม่ได้ใช้วัสดุอื่นมาตกแต่งวัสดุที่ย่อยสลายยาก นะคะนิยมใช้ชิ้นเดียวอันนี้ชิ้นเดียวก็คือได้เสร็จไปเลย ไม่ต้องมีขยะหลายชิ้นนะคะหรือว่าช่วยในการ ลดการย่อยสลายนะคะก็คือใช้บรรจุภัณฑ์ห่อหุ้ม เพียงชิ้นเดียวนะคะ มังคุดกวนนะคะห่อชิ้นเดียวเสร็จนะคลี่ออกก็คือได้ทานเลย นะคะ หรือ เป็นตะกร้าสานโดยงดใช้โบนะคะหรือใช้เชือกที่มันย่อยสลายยากนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ หรือตัวอย่างลักษณะถัดมานะคะก็คือ ลักษณะของกล่องใน2ประเภทนี้แตกต่างกันนะคะ กล่องที่ใส่รองเท้าเรียนดูนะคะจะเป็นลักษณะของลิ้นชัก นะคะออกแบบเป็นกล่องที่มี2ชิ้นสามารถเลื่อนออกเป็นลักษณะลิ้นชักนะคะ แต่ประเภทขอก็คือแยกเป็นตัวกล่องกับฝานะคะ ก็การทำการประดิษฐ์ก็อาจจะมีเป็นขั้นตอนทำตัวกล่องทำฝานะอันนี้ก็เป็นการประดิษฐ์มีส่วนของลิ้นชักแล้วก็ ส่วนของวัสดุกล่องภายนอกนะคะ แต่ว่าทั้งสองประเภทก็ดูตามความเหมาะสมว่าจะไปใช้บรรจุอะไร นะคะก็คือเป็นการออกแบบเป็นตัวอย่างนะคะงานครั้งที่แล้วบางคนยังไม่ส่งนะคะในเรื่องของการออกแบบ นะคะเมื่อออกแบบแล้วเนี่ยมันจะมีในส่วนของภาพคลี่นะคะ อย่างครูบอกนะคะอันนี้คือทำกล่องขนม นะคะ ทำกล่องขนมแล้วก็ออกมาเป็นภาพคลี่อย่างนี้นะคะ มาดูตัวอย่างกันนะคะว่ากล่องขนมเนี่ยเป็นกล่องซึ่งใช้กระดาษแข็งซึ่งพับได้นะคะ ไม่ได้ตัดอะไรมากมายนะคะเมื่อคลี่แล้วสามารถประกอบกลับไปได้นะคะนี่ตัวอย่างของแผ่นภาพคลี่นะบรรจุภัณฑ์นะคะก็คือเมื่อพับกลับตามร่องนะคะเพราะว่าวัดขนาดไว้ก็คือเป็นกล่องสี่เหลี่ยมอันนี้คือสำเร็จรูปแล้วนะคะ ก็คือใช้ วัสดุที่เป็นธรรมชาติด้วยแล้วก็ สามารถ ตกแต่งให้น่าสนใจนะคะนี่สามารถใส่ขนมหรือว่าอาจจะเป็นสินค้าประเภท ผ้านะคะก็ได้นะคะเดี๋ยวนี้นะคะสามารถประยุกต์ได้หลายอย่างนะคะ มองดูภาพคลี่ออกมานะคะ ก็คือดูแล้วทำไม่ยากนะคะ อันนี้เหมือนงานชิ้นที่แล้วนะคะ ที่บางคนยังไม่ได้ส่งครู นะคะ หรือในหน้าถัดมานะคะ ตัวอย่างของบรรจุภัณฑ์ในประเภทฉลอมนะคะ อันนี้สานด้วยไม้ไผ่ นะคะ ของเรายังไม่ต้องถึงขั้นลงมือทำแต่ครูให้นักเรียนเนี่ยร่างแบบในกระดาษงานชิ้นที่แล้วนะคะ นี่เป็นขั้นตอนนะคะกว่าจะออกมาเป็น ฉลอมหรือตะกร้าสานนะคะ ก็คือขัด สานลายออกมา มีการจับตอกอะไรเรียบร้อยนะคะ ก็คือใช้เป็นตอกไม้ไผ่เรียกว่าตอกนะคะ เป็นไม้ไผ่เป็นแผ่นบางๆนะคะเขามีขายนะคะ อาจจะมีสีสัน แตกต่างกันไปนะคะ แล้วก็มาตกแต่งด้วยดอกไม้ที่ฝาปิดนะคะ ฉลอมประยุกต์นะคะ ก็เกิดความ สวยงามน่าสนใจนะคะ สามารถประยุกต์อาจจะใช้หวายใช้ไม้ไผ่หรือว่าใช้ก้านมะพร้าวนะคะ แล้วแต่การออกแบบนะคะ ก็เป็นล้วนแต่เป็นวัสดุธรรมชาติ นะคะ สำหรับท้ายคาบนะคะ เดี๋ยวฝากคำถามไว้ว่า บรรจุภัณฑ์ นะคะ ช่วยส่งเสริมสินค้า อย่างไรนะคะครูฝากคำถามไว้นะคะบรรจุภัณฑ์ช่วยส่งเสริมสินค้าอย่างไร นะคะ มุมมองว่าถ้าบรรจุภัณฑ์ดีเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะเรียนตอบตามความคิดมานะคะ ท้ายคลิปนะคะก็คือตอบและระบุ ชื่อเลขที่มานะคะ จะเป็นการบวกคะแนนให้นะคะสำหรับคาบนี้ไว้แค่นี้ค่ะเรียน สวัสดีค่ะ